แม่นมอาจอ้วนคักเนาะ
มานั่งนี่
เว้าเว้าแบบหมู่พวกกันเด้อ้วนแบบว่าอ้วน
แต่ว่าในกระเป๋าน่ะ
อ้วนคักอ้วนแน่
สตรอเบอรี่ปั่นสตรอเบอรี่ปั่นเอาส่วนลดส่วนลดส่วนลด
สกีถ่วงแต่เธอเนาะ
อะไรทายยูทูบเบอร์ใหญ่ในเด้อค่ะขออนุญาตละลาบละล่วง
ว้ายหยุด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 ตายไปนี่
ไม่หยัง ทายแล้ว
ว้ายนะมุตุคิดเป็นนาทีเด้
ป๊าดมาสิคิดแพงแท้
เอา ที่นี่
เออไก่กูทายนะ
ถ้าคิดนาทีเท่าไหร่ก็
กูสิไปเบอร์กูสิไปเบอร์นาเอาดอกเอาเสียงเอาเอาเสียงเขาซื่อๆมึงสั่งสุดไหนมาแต่ใส่สุดแดงเด้งดึงนะ
สองร้อยเลย คิดเปลี่ยนกูเห็นแต่โดดแล้วกูบ่กล้าซื้อจ้าเกียกว่าไปราคามันลดมันบ่
เออ
กูไปเบิ่งอยู่ห่างอยู่ไสก็สองพันกว่าสองพันกว่า
ซื้ออย่าง
บัตรคาดกูสิไปได้ไปได้ไปได้อยู่อัน
ชาเขียว
อันประตูน้ำ
อ๋อนม
เท่าไหร่
สองพันแปดเออพันแปด
ชานม
กูว่ามันสิลดหลายตัวพันแปดพุ่นแหม
เด้ตะนมปัง
เบิ่งเอา
นี่
เด้งดึงเด้งดึงอยู่
กูก็ไปกับลูกค้าเนาะกูก่อนเขาอยากจะซื้อให้
อืม
เอาถือให้ฉันในสนะ
กูกูก็เอาสีแดงจ้าเนี่ยอันอันนี้กูก็คิดเป็นสองนาที
มาเข้าไปเถอะ
<laughs>
อ้าวเนาะ
พี่น้องอันนี้มาพอ
นี่มึงบาทนี่
มาพอบักเจเด็ดในตำนานนะครับ
ซ้ำหา
ว่าจะดีจังไหนบ่แม่น
ไอ้แพ้ตัวนั้น
อ่า
ซ้ำนัดกันไว้เท
โอ้ย อันพ่อกันว่าขาดทุนกันได้กำไรเราไป
อายุจักปีเราเดี๋ยวนี้นาย
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดป๊าด
ยี่สิบเก้าย่าน
หากินได้อีกโดน
กำลังพอดี
กำลังพอดี
เขาบอกอยู่นี่เจ้าของสิหากินบ่ได้โดนซ้ำ
คือเฒ่า เฒ่ากายเฒ่ากายผู้สามสิบสี่สิบ
หัวกูงอกซื่อๆกวน
เออโอ้สิ
ไอ้สามสิบหกแล้วเด้ เออ
ก็กับหุ่นจากเราตั้งแต่เรายี่สิบแปดด้วยกันนะ แต่กี่ขอยกับสิบกว่าเนาะ
เออ
นั่นบ่
ไอ้กี้ใส่ชุดนักเรียนพุ่นเด้ โอ้เพิ่นขาวมันขาวอยู่แล้วขาวกว่านี้พุ่นตะกี้
เขาก็มีอีกเขาก็มีอีก
ระเบียบไปทางพุ่นไปหลังเวที
เดือด เป็นยังมาล่ำละแหล่โลดเป็นยัง
เอามาสู่
เอามันบ่ได้นอนเด้เฮาก็อยู่กับลมกับหยัง
นอนบ่ตรงเวลา
สวัสดีพี่น้องคร
พี่น้องคัรับมาเจอพระเอกระเบียบวาทศิลป์อยู่
บ
ปั๊มปออตอทอผานกเขานะครับสวนทางกันอันนี้เป็นวิถีของหมอลำเลยนะครับ
ตอนแรกเขาเขาบ่ได้ว่าสิเลี้ยงเด้
อืม
เขาจับกล่องว่าไทยเขาก็ต้องได้เลี้ยง
หากิน ไปเรื่อยๆแต่ละวงก็สวนทางกันคันแต่คันคันอันนี้คือเป็นสถานการณ์ปกติแต่ละวงออกงานนี่หาโอกาสยากเด้สิได้เจอกัน
แม่นครับ
ที่พี่น้องเห็นได้ไปแสดงนำกันนี่คือมันเป็นช่วงโควิด
อันเปิดประเด็น
ว่าแบบไปน้ำบ่ว่าไปแบบ
เป็นเป็นจังไดเป็นตาให้เปิดประเด็นบ่นี่
เปิดเบอร์ฮะ
เอ่อ อันหมอลำคณะเสียงสะกิดใจหั่นแหมอิหยังเกาะ
โอ้โอ้
คือว่าซื้อที่ซื้อทางไว้แล้ว
อย่า อย่าบ่ต้องเฮ็ดดอกล่ะ อย่ามาเฮ็ดแข่งกูเถาะ
อย่ามาอย่ามาจับจุดตะกูเลย
อย่ามาเฮ็ดแข่งอ้ายเถาะอยู่มอๆแม่ๆแหน่
เจ้าละผ้าน้องนุ่งเปลี่ยนไง เห็นบ่เขาล่ามไปเบิดเลย
เออ คือสิมามาเป็นญ้อนกูพากันตั้งวงผู้นั้นก็อยากตั้งผู้นี้ก็อยากตั้งเซา
คือว่ามันตั้งง่ายติด
มันก็บ่ยากดอกแต่ว่าอย่าเฮ็ดมาแข่งอ้าย
เอาไปมาเกิดเป็นไรเนาะ
กูสิอิจฉาสูเดะ
กูบอกอีหลีเด้อนี่ บ่ได้เว้าเล่นเด้อ
เออ
อีหลี
คือพ่อน้องน้องชายอันนี้เป็น
ก็สิอยู่จั่งซี้เนาะ
น้องท็อปตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เรียนมาเรียนบ่ทันจบแต่กี้เพิ่นเป็นลำซิ่ง
อั่น
เว้าหากันมา
เก่ง
พาพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งวิถียูทูบเบอร์ของใจเกินร้อย
สามเลย แม่นบ่ เว้าหาตลอด
อันนี้น้ำนิ่งน้ำ
เว้า เว้า
เฮ็ดหยัง
นิ่ง
ตลอด
ก็จะมาเอามาคือไอ้บอยแท้
จริงๆแล้วซ้ำน้อง
เว้าดู
ครับผม น้ำนิ่งนี่ซ้ำน้องในใส่เลยเด้แต่ว่ามันไล่หนีเร่ร่อนไปดวงสัญจร
มันมันทรยศเนาะธรรมดา
มันดวงสัญจรมันเลยได้หนี
ตื่น ตื่นแล้ว ตื่น
สวัสดีครับ ดวงสัญจรมันเลยได้หนีจากกันที่จริงแล้วซ้ำซ้ำที่กับน้องทำหัวกะโหลก
โอ๊ยคันแม่น ออกไปอีแจ็คมาซื่อซื่อนี่ล่ะ คันแม่นบ่ คันแม่นอยู่อีแจ็คมันบ่ได้มา
โอ้สละหนีแก เออ
ดอกสันจวนมันดอกจวนจัด
เอาอยู่นำกันมันสิตายติ
ดอกจวนจัด
ฮะ
อยู่นำกันมันสิตายติ
บ่เดียว
ก็อยู่แต่นำอิมแหล้วหั้นเดะอยู่นำอิมก็ได้
เสียสอง เสียสองทำอยู่ตัวเดียวกันบ่ได้
ก็แตกอะ
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันบ่ได้
โอ๊ย
เสือสองถ้ำอยู่ตัวเดียวกันบ่ได้ตัวหัวหน้า
สิไปมัดใส่กับพ่อจิ๋วกับพ่อเปียไว้อยู่
สวัสดีครับ
อันลูกระเบียบเพิ่นสิมากวนความ
โอ้ยเห็นหมอลำ ที่แรกว่าสิเมื่อแล้วเด้นี่มึงเห็นหมู่เจ้าก็
ที่สองก็เลยบ่เมื่อบ่
บ่พระเอกเขา
ที่สองก็เลยท่าเบิ่งใจป๊าป๋าอยู่ว่า โอ๊ย เป็นจั่งใดน้อ เป็นตาหายใจออกบ่น้อนอนในรถ
รับบ่
แม่นมแม่นมอ่านว่าควรออกปากแล้ว
บ่พระเอกเข้ามาเลี้ยงกับเมซ่อนหัวหน้าข่อยเลยอยู่ต่อ
<chuckles>
เออ
เนี่ย <laughs>
อันนี้แต่ว่าไอ้ท็อปมันนั่นมานะมันว่าอ้ายข่อยคืออยากเลี้ยงอเมซอนเจ้าแท้ว่าซั่น
เออ เนาะ
เสียหายเบิดกู
อยู่ก็อยู่ตัวกันมัน
อ้ายก็เลยเอาอยู่ก็อยู่
หมุนอีหลีว่าซั้นเถาะไป
จับจุดแต่ เขาเจ้าเฮ็ดงานเป็นทีมเนาะ
แม่นแม่น
อืม
แต่ละแต่เฮาเอิ้นกันมาแหมที่ดีว่าขาย
ไปเบิดแล้ว
เอาไปหมดแล้ว
อยู่ซอย
เอาอีหลีได้ล่ะไปเบิ่ง
เอาเมื่อกี้ก็เห็นหลายคนอยู่
ไปเบิ่งก่อน
อืม
ไปเบิ่งไปซื้อไว้ก่อนก็ได้
เบิ่งหยังโอ้ยเอาเงินใส่ไปซื้อ
นี่เด้มึงว่ามึงสิซื้ออันนี้อ้ายคือบ่ซื้อเนี่ยเอา
โอ้ยังยังบ่ลืมอยู่เนาะ
เออ
เจ้าก็เอาให้โลดเปียงปานมูลให้น้องนุ่งโลดเปียงอย่าสิไปคิดยากปานนั้น
เอาซะ
พยายามหักวงเจ้าไปสารคามมันก็บ่ได้ไกลเด้ซ้ำอยู่อำนาจขอนแก่นนี่อีหลี
เอาอีหลี แม่น มันเป็นศูนย์กลางที่สารคามน่ะไปขอนแก่นก็ง่ายเมือบ้านโตก็บ่ไกลแม่นบ่
เออ อืม อืม
แม่กูกินข้าวกับหยังเนาะ
อือฮึ
ตื่นไปเนาะ
อีหลี
คิดฮอดแม่กูแรงเจ้
ใส่เข้าไป
ดี
จักแล้วล่ะติจักหลังเนาะเจ้าเฮ็ด
อีก
ว้ายเฮ็ดรอบแรกเก่าหลัง
ได้
บ่อย่ามาซื้อเรือนซื้อที่เปล่าไว้ถ้าเฮ็ดหอพักไว้ถ้าให้คนเช่าเก็บกิน เจ้าของบ่อึดเงินบ่เก็บเอายามนี้สิเก็บเอายามใด
ฟังเอาฟังเอา
อืม
เออ
เห็นบ่อายเรา
อะไรปานมีน้ำอายน้ำไส้หั่นล่ะ
แนะนำ
อ้ายมีอ้ายมีอยู่แปลงนั้นหมอเลยสองไร่อ้ายแบ่งเอาไร่หนึ่งก็ได้ คันบ่คันผู้อื่นอ้ายบ่ถามนั่นเดะนี่บ่ได้มาหวังดีกับคน
บ่ไปบ่มาตามขายที่กันตัวนี้
กันเองไล่ละล้านแปดนึงแหม
โอ้โหคือเจ็บท้องเจ้
บ่แม่นเดะอันแจ็กกี้ล้านแปดบ่ได้มันขาดทุน
แน่
ไปเว้าไปตกลงกันซะก่อน
แน่ แน่นะ เจ้าของที่กับนายหน้าคือบ่ บ่เว้าความเดียวกัน
บ่เลย บัดบัดพอสิได้มันได้หน่อยโพดว่าผมแม่
<laughs>
เดี๋ยว ปานแดงมาอยู่คือมาอยู่หัวเข่าจังซั่น
ไป
พระเอก
มันเขาตีใส่ติ
พระเอกระเบียบมีแต่คนหล่อๆว่าซั่นเออให้มันผู้ให้แต่ใจเกินร้อยนี่ล่ะ
เออเปิดว่าแก
อืม ผู้ดีแต่คณะระเบียบนั่นล่ะ
อืม
ข้อยก็เคยอยู่ระเบียบอยู่เดะ
แต่แต่แต่สองร้อยสิบสี่ปีที่แล้ว
แต่ว่าเจ้าเคยอยู่แล้วเขาเลยว่า
โอ้ยแต่กี้ก็โอ้บ่ได้รองพื้นแล้วหน้านวลอุบหุบ
เงิน
ไปที่คือบ่
เขาได้ประกาศว่าพระเอกหนุ่มหน้าใสใจเกินร้อยแล้วเนาะ
เออ
แม่น
บัดนี้เดี๋ยวนี้ห้าม
หน้าใส กรีดตา อั่น หีตาว่านิ้วโป้งมือแหม กรีดอายไลเนอร์แหม ก็เป็นตาเบิ่งว่าซั้น
เออ
ใส่ขนตาเทิงข้างเทิงข้างล่างพู้นเดะ
งามอ้ายงามอีหลี
เดี๋ยวนี้ก็หา
คิ้ว
งาม
มันก็ติดตาล่างนี่
นี่เนาะแบบ
เดี๋ยวนี้
เอาอัน
เออ
ฝาทองบ่เหรออันนั้นเนอะฝาทอง
ตอนแมวเป่าก็เคยเที่ย
อายไลเนอร์ฝาทอง
อายไลเนอร์ฝาทองแต่กี้โอ๊ยแต่กี้แนวมันก็เราคือเขาเจ้าเคยพาใช้อิหยังก็ใช้อันนั้นแหมบ่กล้าไปซื้อเครื่องสำอางแบบใหม่
แม่น
เออ
เดะคันว่ารองพื้นเขาบ่มักจั่งซี้เขาใช้เขาบ่มักเจ้าของก็ใช้แต่เขาบ่มักคือกันอายไลเนอร์ฝาทองบัดนี้ยามให้มาบัดนี้
ไหล
มัน
<laughs>
<laughs> มันไหล
แม่นมันไหล
ถ้าอันมันโศก
เอ้า อั่น แม่ยิ้มก็ยังใช้อยู่เดะ อั่น Covermark กับ อั่น
บ่บ่อายไลเนอร์ยี่ห้ออื่นก็ใช้ยากอ้ายก็ใช้ฝาถูกกับฝาทองอยู่
ดานอต
แต่ฝาทองมันเข้มดำมันดำ
ฝาทอง
เออ
มันมัน
เข้มงาม
มันดำสนิท
ดำ
เงา มันเงา มันเงางาม
เวลาล้างออกมันยังไงแล้วบางคิวพญาที่นก่อนตอนนี้กันฝาทองคือกันนะแต่
ฝาทองคือเก่าบ่
ก็เรื่องเบิ่งไก่พันอีปิงแหละ ฝาทองงามอีหลี
อืม
เป็นผัวนิสัยดี
จักเที่ย <laughs> จักเที่ย
มันก็บ่ได้แล้วมันก็ได้บ่ได้
โอ้ย
สมเนาะแต่ก่อนก็
จ้อเข้าจ้อเข้า
รักใจเกินร้อยรักลำเลียงไอ้แจ๊คจะไปหลายคนอยู่ดิมีหมู่ไปบ่
สี่คน
เอาแม่ยายตูมขี่คันใด
อ่ามันไม่บัว ปกติไม่บัวมานำบัดนี้ไม่บัวสิเมื่อบ้านก็เลยไปกับอีเต้
อืม
โอ้นี่อ้ายลืมบอกเขาเฮ็ดทีวีเริ่มมื้อแลงเลยติ
แม่นบ่มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่น
บอกเขาเด้อ
ฮัลโหล
คนหัวดีเลยแต่ว่าโทรศัพท์